ช่วงชวนชิมชวนใช้กับ EPP
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์อาคมกันทะแก้วครับ เป็นเจ้าของร้านPICK A PIGครับผม ที่ชื่อร้านPICK A PIGนะครับ ก็ตรงตัวเลยครับ เราทางร้านเลือกหมูอย่างดีที่สุดให้กับลูกค้าครับผม ถ้ามาร้านPICK A PIGนะครับ แนะนำเลยครับ หมูกรอบย่างสไตล์ฮ่องกง แล้วก็หมูอบน้ำผึ้งที่เราใช้สีจากธรรมชาติจากผงอังคักครับผม ราคาที่ร้านนะครับถ้าเป็นข้าวหมูกรอบจะเริ่มต้นที่ 50 บาทครับ แต่ว่าถ้าเป็นหมูกรอบเปล่าๆนี่จะขีดละ 65 บาทครับ มีจานเล็กจานใหญ่ ทางร้านมี Delivery ด้วยครับผม ทางเราใช้กล่องอาหารมีฝาปิดสนิท สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดอยากกินหมูอบน้ำผึ้งนะครับ หมูกรอบอร่อยๆแบบย่างไม่ทอดน้ำมันนะครับ ลองนึกถึงร้านนี้ร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่าเขาตั้งใจทำมากเลย ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านPICK A PIGครับผม อยู่ซอยแจ้งวัฒนะ 30 ครับ เปิด 11 โมง ปิด 6 โมงเย็น แล้วก็หยุดทุกวันจันทร์นะครับ
แวะมาได้เลยวันนี้ผมมีกล่องอาหาร EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้ 1 ชุดด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ